ค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะสินพาคุณผู้ชมค่ะมาเที่ยวที่งานนี้เลยค่ะนวัตศิลป์นานาชาติค่ะปี สองพันสิบห้า ค่ะแล้วครั้งนี้นะคะเขาจัดขึ้นเป็นครั้งที่สี่แล้วด้วยค่ะที่นี่เลยค่ะไบเทคบางนาค่ะแต่ว่าในงานนะคะจะมีอะไรให้เราได้ชมบ้างจะตื่นตาตื่นใจสักแค่ไหนเดี๋ยวต้องตามซินมาเลยค่ะ เทศกาลนวัตศิลป์นานาชาติ สองพันสิบห้า นะคะจัดขึ้นโดยศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศค่ะเพื่อเอาใจคนรักงานศิลป์ด้วยการรวบรวมผลิตภัณฑ์ทำมือที่โดดเด่นทั้งด้านด้านชิ้นงานนะคะแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ค่ะมาให้เลือกช็อปกันอย่างจุใจเลยแถมยังจุดประกายไอเดียเพื่อต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ศิลปะหัตถกรรมรูปแบบใหม่ได้อีกด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีการมอบรางวัลรางวัลทายาทช่างศิลปะหัตถกรรมให้กับลูกหลานช่างหัตถศิลป์ค่ะที่ยังคงอนุรักษ์และสืบทอดมรดกทางภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไว้ให้คงอยู่ต่อไปค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะซิงก็อยู่กับพี่มอนค่ะทายาทฝ้ายย้อมครามค่ะรุ่นที่สี่แล้วนะคะมาจากสกลนครเลยสวัสดีค่ะพี่มอนค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่มอนค่ะอย่างนี้พี่มอนนี่สืบสืบทอดฝ้ายย้อมครามนี่มาจากใครอะคะ
จริงๆแล้วมันเริ่มตั้งแต่คุณทวดอะแต่ว่าคือตอนนั้นยังเป็นแบบทำใส่เองที่บ้านยังไม่ใช่ทำค้าขายอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม อ๋อค่ะ
มันเริ่มจริงๆก็คือรุ่นคุณยายชื่อทีตาพอดีก็เลยตั้งเป็นชื่อแบรนด์เลยว่าแบรนด์ทีตา
พอมาถึงพี่มอนปุ๊บแล้วพี่มอนมีการปรับให้มันเข้ากับยุคเข้าสมัยยังไงอะคะ
แล้วก็ทำทุกอย่างให้แบบที่คนในเมืองเขาใส่กันอะคือแบบเอาตัดกางเกงตัดกระโปรงตัดเสื้อแขนยาวทำหมวกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คือมีการดีไซน์คือแต่ว่าของทั้งหมดคือเป็นของดั้งเดิมคือเป็น
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ผ้าฝ้าย
คือกระบวนการทุกอย่างที่ทำอ่ะเหมือนเดิมทุกอย่างแต่แค่เปลี่ยนรูปทรงเท่านั้นเองให้มันเป็นของใหม่
อืมค่ะ เนี่ยเดี๋ยวให้พี่มอนดีกว่าฝากถึงคนรุ่นหลัง
อืม
ให้แบบว่าช่วยกันหันมาอนุรักษ์นี่อย่างหนูเห็นไหมใส่เป็น
อืม
ชุดพื้นเมืองเหมือนกันเดี๋ยวให้พี่มอนนะคะช่วยบอกท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงว่าให้หันมาอนุรักษ์เป็นเสื้อผ้าแบบไทยๆนะคะใช้ของไทยเป็นผ้าฝ้ายใส่สบายด้วยใช่ไหม
อืม อืม อืมอืม ใช่ใช่ใช่
ค่ะเดี๋ยวแนะนำท่านผู้ชมทางบ้านเลย
ค่ะก็จะฝากเด็กรุ่นใหม่แล้วกันเนาะว่าคือจริงๆแล้วเราอะใส่เสื้อผ้า บ่อยแล้วก็ซื้อกันบ่อยแล้วก็เปลี่ยนบ่อยอะเราไม่เคยรู้เลยว่าเสื้อผ้าที่เราซื้อที่มันย้อมเคมีอะ มันเกิดการต้องย้อมบ่อยแค่ไหนแล้วน้ำเสียน้ำทิ้งที่เกิดจากการย้อมอะ
อืม
มันอันตรายนะมันลงดินแล้วแบบมันไปไหนมันก็อยู่แต่ตรงนั้นนะมันก็เหมือนขยะเหมือนโฟมที่มันไปไหนไม่ได้
ค่ะ
แต่ถ้าเราเปลี่ยนมาใช้อะไรที่มันมาจากธรรมชาติที่มันแบบไม่ทำร้ายดินพื้นดินอะมันก็จะรักษาแล้วมันก็จะยั่งยืนไปเรื่อยๆแม้กระทั่งคนใส่เองก็ไม่อันตรายด้วยน่าจะหันกลับมาใช้อะไรที่มันเป็น
ค่ะ อืม
วัสดุพวกนี้มากขึ้นนะคะ
อ๋อค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่มอนมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวขอคุยพี่มอนต่อแล้วก็เดินชมงานด้วยให้พี่มอนพาเดินชมนะคะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกัน
ได้ได้ ค่ะ
พาพี่มอนเนาะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเรากำลังจะก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนแล้วล่ะค่ะ งานในวันนี้นะคะจึงจัดโครงการการประกวดหัตถกรรมเชิงสร้างสรรค์ค่ะอาเซียน Selection นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการสร้างเครือข่ายนะคะ ระบบหัตถกรรมเข้าสู่อาเซียนนั่นเอง และวันนี้ค่ะซินจะไปคุยกับเจ้าของนะคะโยธกาแบรนด์เฟอร์นิเจอร์ไทยนะคะ ที่ก้าวเข้าสู่ดังระดับโลกเลยค่ะ เดี๋ยวไปคุยกับเขานะคะ และตอนนี้นะคะซินก็อยู่กับคุณสุวรรณคงขุนเทียนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณสุวรรณนะคะเป็นเจ้าของแบรนด์โยธกาเลยค่ะ แบรนด์โยธกานี้ผลิตสินค้าอะไรออกมาบ้างอะคะ
เราเริ่มต้นจากทำผักตบชวา วัสดุธรรมชาตินะครับ
อ๋อค่ะ
นั้นเป็นผลจากการทำวิจัยของกลุ่มเราเองแล้วก็ background พวกเราเป็นนักออกแบบ
อืมค่ะ ค่ะ
แล้วมันอยู่ในกระแสในเวลานั้นที่ว่าทั้งโลกเนี่ยกำลังสนใจเรื่องเรื่องสิ่งแวดล้อม
อืม ค่ะ
ผักตบชวาก็เลยเป็นหนึ่งใน product ที่เข้าไปอยู่ในกระแสพอดีครับ
อย่างนี้คุณสุวรรณช่วยแนะนำทางท่านผู้ชมทางบ้านหรือว่าผู้ประกอบการหน่อยค่ะถ้าอยากจะว่ามีงานหัตถกรรมขึ้นมาอยากจะสร้างเป็นธุรกิจอย่างนี้ต้องมีต้องทำอย่างไรบ้างแนะนำเลยค่ะ
อยากส่งออกไม่ต้องคิดมากนะครับ
อ๋อค่ะ
ให้คิดว่าเรามีอะไรที่
ค่ะ
ที่มันอยู่ใกล้ตัวเรา แล้วก็ทำของให้ตรงกับที่เขาใช้ อย่าไปทำของที่เราใช้ไปขายเขา
อืมค่ะ
บางทีอันนั้นอาจจะไม่ใช่เป็นวิถีของเราเองครับ มันไม่ใช่เป็นวิถีของเขานะครับ ครับ แค่นี้เองครับ
ค่ะเนี่ยสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะคุณสุวรรณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะหลายคนนะคะอาจจะคิดว่างานหัตถกรรมหัตถศิลป์ต่างๆนะคะเป็นเรื่องที่โบราณเก่าแล้วก็ล้าสมัยด้วยแต่จริงๆแล้วนะคะในปัจจุบันนี้ค่ะคุณผู้ชมมีการนะคะออกแบบและการดีไซน์นะคะให้เข้ากับยุคเข้าสมัยปัจจุบันแน่นอนนะคะเรื่องความสวยงามต้องเป็นเลิศอย่างแน่นอนก็เลยอยากจะให้นะคะคุณผู้ชมค่ะหรือว่าคนรุ่นหลังๆนะคะช่วยกันอนุรักษ์นะคะแล้วก็สืบสานสินค้าของไทยค่ะเราคนไทยด้วยกันนะคะก็อุดหนุนของไทยด้วยกันค่ะแต่ว่าช่วงนี้นะคะพักกันสักครู่ค่ะแล้วมาติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ